ดาวเด่นจักราศีประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรีติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมอาจารย์ศิตภัทรหรือหมอแมนพลังเลขนะครับกับวันนี้เลขดาวเด่นจักราศีนะครับดาวเด่นหกตัวนะประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับเป็นเลขเด่นที่คัดจากดวงดาวครับถอดรหัสนะครับมาเป็นตัวเลขหกตัวนะครับตามหลักโหราศาสตร์นะตาม อิทธิพลดวงดาวองศาดวงดาวนะว่ากันด้วยหลักของโหรนะครับแต่ถอดรหัสมาเป็นตัวเลข จะได้เหมาะสมนะฮะกับฉายานะหมอแมนพลังเลขนั่นเอง <laughs> นะครับ เอาละคราวที่แล้วเป็นไงบ้างนะครับคราวที่แล้วเนี่ยสำหรับเลขดาวเด่นนะครับมาแบบแยกแยกกันมาแยกกันมานะไม่ไม่มาคู่กัน นะครับคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนให้ไปก็คือ ห้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สามนะครับห้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สามนะครับ คราวนี้เลขที่มาเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยนะมาเจ็ดเก้า นะครับข้างบนมาเจ็ดเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลขเจ็ดเนี่ยก็มาเนาะอ่าเลขเจ็ดเนี่ยก็มาแต่จะผิดผิดอ่าหลักไปนิดนึงอ่าจัดไว้หลักหน่วยมาหลักสิบนะครับเอาไว้ตรงกลางเนี่ยสามารถมาทั้งข้างบนข้างล่างได้ปรากฏว่าเข้ามาข้างบน เลขเจ็ดก็ยังเป็นเลขที่มองข้ามไม่ได้สำหรับสลากไทยนะครับ แล้วสังเกตว่าอย่างเลขเจ็ดเนี่ยในเรื่องของดาวเนี่ยนะ มันไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะเลขเจ็ดเนี่ยดาวพระเสาร์ท่านเนี่ยไม่ได้โยกย้ายไปได้อะไรสถิตอยู่ที่เดิมนะครับแต่สิ่งที่พิจารณาคือมีดาวอื่นเนี่ยมากระทบหรือไม่แล้วก็ทำกระทบแล้วเนี่ยมีอิทธิพลหรือเปล่านะมีองศาที่น่าพิจารณาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของโหรนะครับคราวนี้เลขเจ็ดมาเนี่ยด้านบนนะครับ ส่วนเลขที่มาอีกเลขหนึ่งก็คือเลขสาม เลขสามเนี่ย ผมแมนวางไว้คือหลักหน่วยนะครับแล้วก็วางไว้ด้านล่างนะครับเป็นสองตัวล่างแต่เก่งเนี่ยเก่งหนึ่ง สามปรากฏว่าเขามานะสอง สามนะครับ แล้วก็มาข้างล่างเนี่ยเป๊ะนะเลขสามเนี่ยคือมาเป๊ะเลยนะจัดวางไว้หลักหน่วย ด้านล่างนะครับเขามาหลักหน่วยด้านล่างเป๊ะนะครับเสียดายอย่างเดียวนะครับเขามาสอง สาม เขาไม่มาหนึ่ง สามนะครับถ้ามาหนึ่ง สามนี่สมาชิกน่าจะสุขสมหวังกันมากมายเยอะ <laughs> นะครับสมาชิกนะ เอฟ ซี นะฮะลูกศิษย์หมอแมนนะครับก็จะรู้นะฮะหลักการวางไว้แบบนี้นะครับนะ ที่อื่นเนี่ยเขาวางเขามีหลักยังไงเนี่ยหมอแมนไม่ทราบนะเขาใช้หลักอะไรยังไงคือแต่ละคนนะโหรแต่ละคนนะหรือว่าหมอดูนะอาจารย์แต่ละอาจารย์เนี่ยจะมีหลักการที่แตกต่างกันไปครับจะมีคล้ายคลึงกันบ้างครับแต่ก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับนี่หมอแมนไม่ทราบนะครับแต่ว่า หลักการถ้าวางแบบนี้นะเลขดาวเด่นของหมอแมนที่วางตามตารางแบบนี้นะครับ ก็ให้ทราบกันว่าถ้าเลขข้างล่างเนี่ยก็คือ เก็งไว้นะครับว่าจะต้องมาข้างล่างแล้วก็ตามหลักเลยครับหลักหน่วยหลักสิบนะครับ ปรากฏว่าเลขสามเนี่ยเข้ามาตรงหลักเป๊ะเลยนะครับแต่เสียดายเข้ามาหนึ่งสามนะครับแต่ในส่วนตัวเนี่ยก็ happy เพราะว่าสองสามเนี่ยเป็นเลขทะเบียนรถนะครับแล้วก็วันที่สลากออกเนี่ยไปดื่มกาแฟแล้วได้คิวกาแฟเนี่ย เป็นเลขอ่าสองสามนะครับสามสองสองสามเนี่ยก็กลับเล่นนะครับ ก็ได้รางวัลนี้ <laughs> นะครับสุขสมหวังไปนะครับเพราะเป็นเลขทะเบียนรถด้วยนะครับอ่านั้นก็เห็นไหมครับว่าบางทีเนี่ยเลขเข้าไม่เข้าแต่ว่าบางคนก็จะสุขสมหวังบ้างบางคนก็จะพลาดหวังไปนะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าใครจะซื้อไม่ซื้อนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาเช็คกันต่อนะครับสำหรับเลขดาวเด่นในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับนะผ่านเดือนแรกไปแล้วนะครับเดือนมกราไปผ่านไปสองงวดเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะส่วนตัวหมอแมนนี่นะฮะสุขสมหวังสองงวดเพราะว่าออกเลขทะเบียนรถทั้งสองงวดเลยนะครับงวดวันที่สองเนี่ยออกห้าหนึ่งนะครับก็เลขทะเบียนรถก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคันหนึ่งพอมางวดวันที่สิบเจ็ดนะฮะมาออกสองสามนะเอ่อเลขเอ่อเลขทะเบียนรถหมอแมนเนี่ยคันหนึ่งก็คือสามสองสองสามนะครับ มันแหมลงล็อกพอดีนะ <laughs> อันนี้ขออนุญาตขออนุญาตแบบเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะฮะอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแค่บอกให้รู้ว่าเอ้ยมันมาตามที่เรานั้นคาดคะเนเอาไว้นะฮะ มาคราวนี้มาต่อกันนะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับวันนั้นเนี่ยตรงกับวันเสาร์นะครับสำหรับเลขเอ่อถอดรหัสเลขยามนำโชคหมอแมนลงไว้ให้แล้วนะลงคลิปไว้ให้แล้วก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับมาดาวดวงแรกเลย ที่นะชื่นชอบเลยนะครับนะชื่นชอบนะครับถูกตาต้องใจนะครับนะ รอบนี้มาก่อนเลยครับเลขเจ็ดครับ <laughs> เลขเจ็ดครับดาวเสาร์นะฮะ สำหรับเลขเจ็ดนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับนะ ชื่นชอบอยู่แล้วสำหรับหวยไทยเขาของคู่กันนะครับแล้วก็ เลขเจ็ดดาวเสาร์เนี่ยวันนั้นเนี่ยตรงกับวันเสาร์เพราะฉะนั้น เลขวันเสาร์เนี่ยก็คือเลขเจ็ดอยู่แล้วนะครับเขาโดดเด่นอยู่แล้วนะครับแต่รอบนี้เนี่ยหมอแมนจัดไว้แบบ เขาเรียกว่าฟิกไว้เลยนะครับว่า อยากให้เขามาหลักหน่วยนะ เลขเจ็ดนะหลักหน่วยด้านบนนะครับหลักหน่วยด้านบนเออนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาก็มาด้านบน คราวที่แล้วก็มาด้านบนแต่มา หลักสิบนะเขามาเจ็ดเก้าใช่ไหมมาหลักสิบรอบนี้หมอแมนยังยังมีความเชื่อถือว่าเขาจะมาด้านบน แต่ว่าคิดว่าจะมาหลักหน่วยนะอันนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะยังไงนะครับนะ เสาร์นี่เป็นเกษตรอยู่แล้วถูกกระตุ้นโดยดาวจันทร์ครับดาวจันทร์เนี่ยมายกย้ายมา มากระตุ้นครับดาวเสาร์ที่ราศีกุม นะครับแล้ววันนั้นเนี่ยตรงวันเสาร์ด้วย น่ารักน่าลุ้นเลยนะครับ <laughs> อ่ะก็เลือกเป็นดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับด้านบนเลยนะครับต่อมาครับเลือกเป็นดาวพฤหัสบดีครับเลขห้าครับ เลขห้าดาวพฤหัสบดีครับนะ ก็เลขห้าไม่ได้ยกย้ายไปไหนแต่ว่านะก็เริ่มนะเริ่มที่จะเดินหน้าแล้วจะขยับนะเริ่มจะขยับเดินหน้าแล้วแต่โดยส่วนตัวยังได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสเนี่ยจ่ออยู่แล้วนะว่าเขาให้ผลที่ดีอยู่แล้วแล้วก็มีความโดดเด่นอยู่เสมอ นะครับ ออยู่ที่ว่า จะมีดาวมากระตุ้นหรือเปล่านะครับอย่างงวดวันที่สองมกราคมเนี่ย พฤหัสก็ไม่ได้ย้ายนะครับแต่เลขเขาก็มาห้าหนึ่งเห็นไหมฮะ ก็มีดาวมากระตุ้นนะครับงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่หมอแมนก็ยังมองว่าเขายังไม่ได้กระตุ้นมากพอที่จะโดดเด่นมาแบบ ตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบอะไรแบบนี้นะครับคิดว่าอ่ะไปลุ้นๆอยู่ที่หลักร้อยแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าจะมาหลักร้อยด้านบนหรือเปล่าหรือจะไปสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะอ่าก็มีผสมกันอยู่บ้างแหละนะครับสำหรับเลขห้าดาวพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็น ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ย ยกย้ายวันที่สิบสี่มกราคมนะครับแล้วจะอยู่เรื่อยไปจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อาทิตย์เนี่ยเข้มแข็งนะครับค่อนข้างเข้มแข็งเลยวันนั้นวันที่หนึ่งด้วยนะครับเป็นวันเสาร์คู่ธาตุของอาทิตย์ด้วยและอาทิตย์เนี่ยสถิตเป็นจุลจักรในราศีมังกร อยู่คู่กับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวจักรพรรดิเลยนะครับโอ้โหแล้วก็ จังหวะของเขาเนี่ยคือเป็นกัมมะดวงเมืองดวงโลกหมอแมนว่าเด่นมากเอางี้ดีกว่านะครับจริงๆเก็งไว้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาถ้าใครเห็นเลขที่หมอแมนชอบที่สุดคือเลขหนึ่งนะครับแต่เขาไม่มาอ่าเขายังไม่มานี่แหละหมอแมนคิดว่างวดถัดไปนี่แหละนะครับถ้าสิบเจ็ดไม่มา มาลุ้นต่อวันที่หนึ่งเลยนะครับว่าเลขหนึ่งเนี่ยนะฮะจะมาไหมแล้วหมอแมนคิดว่าอาจจะมาเนี่ยนะครับหลักหน่วยหลักสิบประมาณนี้นะครับมีโอกาสมาทั้งข้างล่างข้างบนนะฮะก็จัดวางเลขหนึ่งนะครับไว้ในตำแหน่งหลักสิบนะครับสามารถที่จะลุ้นได้มีโอกาสที่จะมาทั้งข้างบนและข้างล่างเลยนะครับนะสำหรับเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาครับนะเลือกเป็น ดาวศุกร์เลขหกครับ ดาวศุกร์เลขหกนะครับนะก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมากนะครับถึงเกือบมากที่สุดเลย นะครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันว่าเขาจะมากที่สุดนะเพียงพอกับที่เป็นเลขที่ชอบที่สุดหรือเปล่านะครับดาวศุกร์เนี่ยขยับเคลื่อนยกย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะครับในวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะหกแปด ปรากฏว่าขยับไปปุ๊บเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดเลยนะครับอุดเนี่ยหรือว่ามหาอุดเนี่ยเขาเรียกว่าดวงสูงส่ง ยิ่งใหญ่สูงส่งชนะนะครับมีชัยชนะเกิดขึ้น สวยงามนะอืมแล้วก็ย้ายไปอยู่กับดาวอะไรไม่ย้าย ย้ายไปอยู่กับดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูหรือว่า พระราหูเนี่ยคือราหูไม่ใช่ดาวเนาะอ่ะแต่ในนี้ก็พูดกันเป็นดาวไปก็สื่อสารกันง่ายๆดาวราหูเนี่ย เป็นดาวอบายมุขอยู่แล้วนะเป็นดาวแห่งการเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับเป็นดาวแห่งเรื่องของ งานสีเทาธุรกิจสีเทาอะไรที่มันเป็นเป็นสีเทาๆนะเป็นแบบอบายมุขหน่อยอะไรเงี้ยดาวศุกร์เองก็แปลว่าโภคทรัพย์หรือว่าแปลว่าเงินสดด้วยนะครับ พอดาวศุกร์เข้าไปเจอกับราหูเนี่ยเขาบอกศุกร์ราหูเนี่ยนะในความหมายทางที่ไม่ดีเนี่ยก็บอกว่าเป็นดาวคู่ลุ่มหลง นะคู่ลุ่มหลงฟุ้งเฟ้อนะครับ แต่ในทางที่แบบสำหรับคนเทาๆนะ <laughs> คนเทาๆใครเป็นคนเทาๆมั่งอ่าคนเทาๆก็บอกว่าอ่าอะไรนะวัดก็เข้าเหล้าก็กิน <laughs> คนเทาๆนะ ศุกร์ราหูเนี่ยมันแปลว่าการแสวงหาเงินแสวงหาโภคทรัพย์เนี่ยมาด้วยวิธีการที่แบบเทาๆนะครับหรือว่าจริงๆการซื้อหวยเนี่ยก็เทาๆนะเห็นไหมอ่าการซื้อหวยเนี่ยมันไม่ถูกไม่ผิดอ่ะมันกลางๆนึกออกไหมอาจจะบอกว่าการซื้อหวยก็เป็นเป็นเรื่องถูกกฎหมายก็ ก็จริงๆก็ถูกกฎหมายกันหมดอะ <laughs> ใช่ไหมถูกกฎหมายนะครับแต่บอกในเรื่องศีลธรรมล่ะอ้าวมันก็เป็นการพนันอ้าวอ่านะแต่ว่าเป็นไงอุ้ยไทยเมืองพุทธอ่าเมืองพุทธแต่ว่าเป็นไงฮะก็มีสลากนะครับ <laughs> มีสลากนะก็ขายหวยถูกกฎหมายครับเออเอาไงล่ะเออนี่เป็นไงเมืองเมืองพุทธแต่ขายหวยถูกกฎหมายเอาซิ <laughs> อ่ะหยอกหยอกนะขำๆกันไปนะครับก็เป็นอันรู้กันแหละแต่ในความหมายดาวเนี่ย ศุกร์ราหูเนี่ยนะเขาแปลว่าเงินเทาๆ เงินเทาๆหรือว่าเงินจากอบายมุขเนี่ยแปลได้เลยนะครับจะแปลแบบสุดโต่งก็ยังได้ว่าเป็นเงินจากการพนันอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยอ่าเราดูแนวโน้มดวงดาวเฮ้ยมันมันมาอ่าเห็นไหมเขาโดดเด่นก็เป็นมหาอุดแสดงว่าแข่งอะไรก็ไม่แพ้มหาอุดแปลว่าสูงส่งแปลว่าชัยชนะ มันมีสิทธิ์ที่คุณจะชนะในเดิมพันนะนี่คือความหมายภาพรวมเพราะนั้นเนี่ยโอ้โหดวงดาวเขาโดดเด่นมากๆอยู่แล้วนะครับก็ พลาดไม่ได้หรอกจะต้องจับดาวศุกร์หรือเลขหกเนี่ยยัดเอาไว้ในตารางเลขดาวเด่นอย่างแน่นอนมีโอกาสมาทั้งด้านบนและด้านล่างบอกเลยนะครับอาจจะมีโอกาสมาด้านบนมากกว่านะกระซิบแบบนี้นะด้านบนจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าอ่าส่วนด้านล่างก็ทิ้งไม่ได้ใครมีทุนทรัพย์ก็ลองหวานๆดูนะครับหมอแมนเลือกเป็นดาวศุกร์เลขหกนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองครับ ดาวจันทร์เลขสองนะครับ คือดาวจันทร์เนี่ยเขาโคจรยกย้ายไปเจอกับดาวเสาร์ นะครับในวันนะใกล้เลยนะครับใกล้สลากออกเลยอ่าเพราะเขายกย้ายไปวันที่สามสิบมกราคมนะครับสามสิบมกราคมเนี่ยจันทร์เนี่ยย้ายเข้าไปทับกับเสาร์ในราศีกุมนะครับแล้วคราวนี้ในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ยังอยู่นะเขายังอยู่นะครับจนนู่นแหละถึงประมาณห้าทุ่มเขาถึงจะย้ายออกนะครับแล้วคราวนี้เราพิจารณาจากตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่านะครับ ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้ายาม ในวันที่สลากออก นึกออกไหม ดาวจันทร์เป็นดาวเจ้ายามเพราะยามที่สลากออกตอนนั้นเนี่ยประมาณสักไม่เกินสี่โมงเย็นเนี่ย ตกอยู่ที่ยามจันเทานะฮะก็คือยามจันทร์นั่นเองนะ <laughs> เป็นเจ้ายามนะครับเพราะนั้นก็โอ้โหเนี่ยคือความโดดเด่นที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ในเลขยามนำโชคนะครับหมอแมนให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขยามใครยังไม่ได้รับชมนะครับก็ไปรับชมกันได้นะครับ ดาวจันทร์ก็เป็นเขาเรียกว่าเลขสองเนี่ยเลขที่ครองดาวจันทร์ตัวแทนดาวจันทร์เนี่ยเป็นเลขเจ้ายาม นะฮะก็เหน็บมาซะหน่อยนะครับแต่ว่าจัดไว้ด้านล่างนะ จัดไว้ด้านล่าง ก็ด้วยเหตุผลอะไรนี่ขอไม่บอก <laughs> แต่ว่าจัดไว้ด้านล่างนะตามสูตรตามศาสตร์ส่วนตัวเลยนะครับแล้วหลักของเขาเนี่ยจัดวางไว้หลักสิบนะครับอ่าหลักสิบด้านล่างลองมาลุ้นดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับคราวที่แล้วเขามา อ่าแต่คราวที่แล้วหมอแมนไม่ได้จัดไว้ตำแหน่งนี้ไม่ได้จัดไว้จัด จัดไว้หนึ่ง สามเข้ามาสอง สาม เลขสองเข้ามาหลักสิบคราวที่แล้ว นะรอบนี้หมอแมนคิดว่าเขาจะมาอีก <laughs> หลักเดิมนะอ่ะลองไปลุ้นกันดูว่าจะยังไงยังไงนะครับ เลือกเป็นดาวจันทร์เลขสอง ต่อมาครับ ดาวดวงนี้ครับรับรองว่า หลายๆคนชื่นชอบนะครับเลขตัวนี้หลายๆคนชื่นชอบครับเลือกเป็น ดาวเกตเลขเก้าครับ ไอ้ดาวพระเกตเลขเก้านะเลขที่คนไทยชื่นชอบนะ โอ้โหโดดเด่นแน่นอนครับเพราะว่า ดาวพระเกตเนี่ยยกย้ายนะครับนะวันที่สามสิบมกราคมหกแปด นะครับดาวเกตยกย้ายครับยกย้ายเนี่ยเวลาเที่ยงสี่สิบหกนาที พอย้ายปุ๊บสามสิบมกราเนาะ แล้ววันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยสลากออก ในเลขยามนำโชคเนี่ยเขาก็เด่นเพราะว่าเป็นดาวที่ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดนะครับ ในเลขดาวเด่นก็ต้องจัดเอาไว้ครับเพราะว่า ตำแหน่งที่เขาย้ายมาเนี่ยเขาไปสัมพันธ์กับราหู ได้เป็นพระราหูรวมร่างเป็นดาวคู่แคล้วคลาดเขาไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นมหาอุด แล้วศุกร์เป็นมหาอุดอยู่แล้วมาเล็งพระเกศอีก ทวีกำลังขึ้นไปอีกนะครับพระเกศเปรียบเสมือนกองเชียร์เปรียบเสมือนตัวช่วยนะกองหนุนนะครับทำให้ดาวศุกร์ดาวราหูเนี่ยทวีกำลังมากขึ้น นะครับไปส่งเสริมโอ้โหก็เรียกว่า ดาวสามดวงนี้ก็สัมพันธ์กันแบบมีนัยยะ นะครับแล้วในแง่ของตัวเลขเองเนี่ย หกกระดกหัวก็เป็นเก้า เก้ากระดกหัวเป็นหก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> ดาวก็ย้ายใกล้สลากออกด้วยแถมสัมพันธ์กับดาวดีๆหลายดวงนะสัมพันธ์กับดาวไปทางการเสี่ยงโชคหลายดวงมากๆนะครับเลือกไม่ยากเลยครับหมอแมนตัวสุดท้ายเลือกเป็นดาวพระเกศเลขเก้านะครับแล้วจัดวางไว้เนี่ยตำแหน่งหลักหน่วยด้านล่าง เน้นว่ามีมีโอกาสมาสองตัวล่างนะครับเลขเก้า <laughs> ชอบพอๆกับเลขหกเลย นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปพิจารณาอีกทีนะครับว่าระหว่างหกกับเก้าเนี่ย นะ ตัวไหนเด่นกว่ากันนะครับถ้าใคร เลือกไม่ถูก หกกับเก้าจัดไปนะครับสองตัว นะแต่หมอแมนเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปคัดตัวที่ชอบที่สุดอ่ะเดี๋ยวพอใกล้ๆสลากออกแล้วเดี๋ยวพิจารณาอีกทีอ่าเดี๋ยวคัดอีกทีพิจารณาอีกทีแล้วก็เดี๋ยวมาลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับทราบกันนะครับผ่านทาง YouTube Facebook แล้วก็ในกลุ่มนะครับ ประมาณนี้ครับนี่คือเลขตัวสุดท้ายนะครับ สรุปว่าเลขดาวเด่นจักรราศีงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับได้แก่ เจ็ดห้าหนึ่งหกสองเก้านะครับเจ็ดห้าหนึ่งหกสองเก้านะครับเลขเจ็ดจัดวางไว้ด้านบนครับหลักหน่วย นะเก็งว่าจะมาสองตัวบนนะเลขห้าหนึ่งหกนะครับเอาไว้ตรงกลางมีโอกาสจะมาทั้งด้านบนและด้านล่าง นะครับเลขสองเก้าเก็งไว้ด้านล่างครับ มีโอกาสจะมาสองตัวล่างครับเลขเก้าหลักหน่วยเลขสองหลักสิบนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนี่เป็นเพียงนะไกด์ไลน์นะครับแนวโน้มนะที่หมอแมนนั้นพิจารณานะครับเพียงคนเดียวนะนอกเหนือจากนั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆชอบตัวไหน นะใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านในการเลือกเสพเลือกซื้อเลือก <laughs> อันนี้ แหมพูดเหมือนไม่ใช่หวยนะ <laughs> เลือกเสพเลือกซื้อเลือกเสพก็หมายถึงว่าเลือกรับข่าวสาร เลือกซื้อก็ก็ไปลุ้นเอาเลือกซื้อเอานะตัวไหนชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นเล่นเอานะครับนะก็หวังว่าท่านจะจับตัวไหนก็เป็นโชคให้ท่านได้ทุกตัวเลยนะครับนะขอให้โชคดีและมีความสุขเฮงๆปังๆในสลากงวดนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ